What the heck <laughs> วัวมุมวัวมุม เกี่ยวขี้ โอ้โห มีทั้งพิษมีทั้งอะไรนะแกเนี่ย ถึงว่ามันให้ยาแก้พิษอยู่ข้างหน้า จุดอ่อนมันอยู่ที่ขาหลังเห็นอยู่ แต่จะไปโจมตียังไงล่ะ เจ็บเจ็บ เจ็บเจ็บวัววัวขาหลังว่ะ โอ้โห อืมอืม ไปจวกหน้ามัน อืออือ เออ เอา โหทั้งน้ำทั้งน้ำแข็ง โอ้โห ทำไมมันเปลี่ยนเมนูวะ ตะกี้มัน ตะกี้มันขายเป็นเวทฮิวอยู่เลยตอนนี้เป็นเวทอะไรเวทน้ำน้ำหนักละ บอสเปลี่ยนเมนู เฮ้ยไม่ใช่ตัวกระปะเปลี่ยนเมนู มันเป็น แมงมุมน้ำอ่ะ กระโดดทีน้ำแบบกระเพื่อมเลย เออ มาแล้วจ้า อืม อืมยิงลูกกระตายิงลูกกระตา ทำไมมันพุ่งช้า เราก็กะยากนะครับ อือหืออือหือ เอา มัวแต่คำรามมัวแต่คำรามมัวแต่คำราม
ねえ、ちょっと来て。
มากับฉันสิมากับฉันสิไหนไหนนะ อ๋อนี่นี่นี่
落ち着いて聞いて。
ฟังให้ดีนะ
半兵衛が死んだわ。
ฮันเบตายแล้วอ๋อฮันเบก็คือไอ้นักเวทที่ไอแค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 
半兵衛、
ไม่อยากเชื่อเลย
具合は悪そうだったけど、
ฉันรู้ว่าท่านฮันเบนั้นป่วยแต่ว่ามันกระทันหันเหลือเกิน
こんな急に。
สวัสดีคุณกวางครับผม คุณกวางสะใจสะใจ
京での挙兵を助成する。
ที่ใต้ดินของวัด
霊石も欲するままに手に入ろう。
ให้ไปรวบรวมศิลาอาถรรพ์ทั้งหมด
だが
ประโยคแรก อ่านไม่ทัน
闇討ちは心が痛む。
เขาบอกว่าการซุ่มโจมตีมันรู้สึกแปลกๆ
夢を叶える力はすでに情けは無用。
อย่ารู้สึกสมเพชอะไรเลย อยากทำอะไรก็ทำเข้าใจแล้วครับ
あんたと同じこの力があれば。
ด้วยพลังของท่าน ข้าจะ prevail แปลว่าอะไรไม่รู้ อ๋อหมายถึงว่าไอ้นี่เอาอันนี้มาหลอกล่อแน่เลย ฝ่ายศัตรูเอาศิลาอาถรรพ์มาหลอกล่อไอ้นี่เพราะไอ้นี่ต้องการอยู่แล้วนี่ ให้หักหลังโนบุนากะแน่ๆเลยคิดว่านะครับ เขาบอกว่า ยอดเยี่ยมไปเลยดูเหมือนว่ากองกำลังของโอดะโนบุนากะเนี่ยก็ได้ชัยชนะอีกครั้งหนึ่งแล้วนะครับ ชู แล้วก็ได้ของที่ได้จากศึกครั้งนี้ก็คือเป็น เหมือนกองศิลาอาถรรพ์น่ะอยู่ใต้ วิหารนะครับใต้วัดนะครับ แล้วก็เกือบลืมไปเลย โท คิชิโร่นะครับโทคิชิโร่เนี่ย ส่งสารมาให้นะฝากมาให้เขาบอกว่า เขาเนี่ยจะรออยู่ที่นี่ไม่ไปต่อเพื่อที่จะปกป้องศิลาอาถรรพ์พวกนี้ แล้วก็ให้เราเนี่ยมุ่งหน้าไปทางตะวันตกเพื่อที่จะไปรวมกับกองกำลังของฮิเดโยชิ ฉันเนี่ยสงสัยจริงๆเลย ทำไม ไม่พูดอะไรเกี่ยวกับการตายของฮันเบเลยนะอืม หัว วัวโผล่มาจากพื้น มันดีไหมเนี่ย แต่ถ้าจะ status อะอันเนี้ยเพิ่มเยอะ เราถ้าฟันดาบออกแล้วเดี๋ยวลองดูถ้าไม่ work ค่อยเปลี่ยนคืนก็ได้ เอ่อ คือว่า ต้องตัดคลิป ตั้งแต่ตัวก่อนหน้านี้แล้วนะครับ บอส ใส่กะ ปืน